Yes ในที่สุดเด็กจิ๋วก็ตามหาไอติมยาคูเจอแล้ว นี่
ที่ไหนครับจำตามหาเจอที่ไหนครับเด็กจิ๋ว
อ๋อหาเจอที่จุดจุดจุดเอ่อ เป็นเกล็ดน้ำแข็งเลยอ่ะ ลองลองกินกันดู นะคะ แกะให้ค่ะหาที่เมืองไทยไม่ ที่เมืองไทยไม่เจอนะคะ ขอโทษค่ะ หาเจอที่เซเว่นมาเก๊าค่ะ ลองชิมมันดูเลย
เหมือนยาคูไหม
อืมเหมือนเป็นเลยค่ะ เหมือนยาคูแช่แข็งค่ะ
เหรอ
เหมือนยาคูแช่แข็งเลยแต่อร่อยอ่ะ
มันจะ มาปาพิสูจน์ให้มา
เหมือนยาคูที่ปากินเช้า
ลอง ก็ใกล้เคียงอ่ะแต่เหมือนมันหวานน้อยกว่าป่ะไหนดิไหนดิ
หวานน้อยกว่า
เนาะ ยาคูปกติของบ้านเรามันหวานเจี๊ยบอ่ะ แข็งมาก
มันทำให้มันออกได้
อืม
หวานน้อยนะ
มันทำให้มันออกได้
ก็เหมือนยาคูลเลยอะ
เนาะ
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ถามว่าอร่อยไหมคะเด็กจิ๋ว
อร่อย
ก็อร่อยนะคะ
อร่อยเลย
อร่อยอร่อยเลย
เขียนว่าไอซ์โยเกิร์ตนะคะ ของลอตเต้ แล้วก็เป็นภาษาเกาหลีอันนี้ ซึ่งอ่านไม่ออกไม่รู้ว่าเขียนว่าอะไร
อืม นี่
นะคะ แล้วเดี๋ยวก็ห้องนี้ก็มืดมากแล้ว มองไม่ค่อยเห็น มันก็จะมี
อืม
ส่วนประกอบข้างหลัง ซึ่งอ่านมองไม่เห็นค่ะ ห้องเราก็มืดเหลือเกิน
ดูสิ
ยิบเลยค่ะ อ๋อ เกาหลีเขานิยมกินนมเปรี้ยวใช่ไหมที่เราเคยดูพวกซีรีส์อ่ะ
อืมในซีรีส์
ที่เขาซื้อมาเป็นแผงแล้วเจาะเจาะเจาะแล้วดูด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 หมดแผงเลย
เป็นขวดเล็กๆอะนะ
ใช
เราซื้อแบ่บเป็นแพ็คอะนะ
ซื้อเป็นแพ็คแล้วดูดหมดแผงเลยที่เราดูในซีรีส์ใช่
อืม มีของแถมด้วยค่ะอ่านอกจากไอติมยาคูแล้วมีนี่ด้วยค่ะ
ซังกาเลียที่เป็นน้ำเมลอนโซดากับ อันนี้น่าจะเป็นองุ่นโซดานะคะอ่ะเดี๋ยวแม่ลองเปิดเดี๋ยวเขาวางก่อนนะคะ แม่อร่อยเลยอะค่ะ
อร่อยมาก
มัน
นี่เมลอนอร่อยมากจริง
มันก็คือเป็นน้ำองุ่นโซดาใช่ไหมซึ่งมาเดี๋ยวชิม ซึ่งแม่ว่าแฟนต้าน้ำองุ่นอร่อยกว่า
ไหนองุ่น นี่ขวดละร้อยบาทนะครับคุณ
ละไม่ทัน
ต้องกินน้ำเปล่าล้างปากก่อน